มื้อนี้มาพบกับกุ้งมี The Sister LAOusa มื้อนี้มาแบบใหม่ กินดาดเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มากินดาดนำกัน กินดาดกินจุ่ม มันมีสองจุ่มเนาะ อันนี้จุ่มลาวกับจุ่มจีน
จุ่มลาวจุ่มจีน
<laughs> มีซี้น มีเครื่องใน มีตับ มีปลา แล้วก็ผัก เนี่ย เห็ด แจ่วสุกี้ มีดาด
แมงดาดบ่ได้ใส่น้ำมันเลยจักหน่อย
มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้นะ แบบว่า นี่ มีกินปลาแซลมอน
นั่งแห้ง
กับแจ่ววาซาบิ
จัด
ของข่อยก็เฮ็ดแปลกหมู่เนาะ แจ่ววาซาบิข่อย ตำแจ่วส้มคนใส่ จ้ำปลาแซลมอนแซ่บๆ พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ มันสิฮู้ว่าแซ่บส่ำใด มา มา มากินนำกัน
เขาบอกจะแล้ว
มา มา มากินนำเด้อ บัดนี้เด้อ กำลังดาดกัน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มา มีมา
จัด
จ้ะ แซลมอน
ยั่ว
แจ่วขึ้นมาเบิ่งดู มา มานี่ มากินนำกันเด้อ นี่เด้อ บอกไว้เลยว่า
แซ่บ
ละลายในปาก โอ้ แซ่บหลาย มาได้พี่น้อง ใผสิมากินนำ อันนี้มันปลาแซลมอน เฮ็ดตามสูตรก็คือ หมักเกลือไว้ 2 ชั่วโมง แล้วก็แช่น้ำ มาไล่น้ำ เปิดน้ำใส่เนาะ 45 นาที จากนั้นก็ตัดเป็นตอนเอาเข้าอะนะ ฟรีเซอร์ไว้เพื่อฆ่าเชื้อ และมื้อหน้ามาใส่ฟรีเซอร์สัก 4 ชั่วโมง ยังค่อยมาซอยกินได้ ตามสูตรอาหารญี่ปุ่นเลย แม่นบ่มี
แม่น เป๊ะ
แซ่บ ละลายในปาก
กระบอกละลายในมือ
แจ่วของค่อย
อืม
ก็คือเฮาเอาแจ่ววาซาบิใส่แล้วก็ตำแจ่วส้มแบบบ้านเฮาแหละ มาคนใส่โอ้ สุดยอด พี่น้องเอ้ย ความแซ่บบ่ให้เว้าเด้อ <coughs> แซ่บหลาย มาเด้อให้สิกินน้ำ
เดวิดเรากินหยังอยู่
ก็กินหอยแล้วเด้
เออ
อืม อยากอีกจักบาท มาแซ่บแท้
แซ่บบ่
อืม
อันนี้ก็หนึ่งผักลวกผักเนาะ โอ้
ขาดขิง ลืมขิงเนาะ
เออ
กินไปกินไปลืมขิงนะ
กินไปกินมาพี่น้อง ลืมขิงดองธรรมดาต้องกินขิงดองให้น้ำ สุดยอดเอาลองไหมจัดไหมมี
แน่
มาเด้อมาเด้อ มีขิง คีบใส่กระป๋าแซลมอน จำน้ำแจ่ว แซ่บแซ่บ คืนขึ้นดังคักขนาด
ถ้ามีใบอะไร อันนั้นอีกแห้งสีแซ่บ
มีจัด กินโซ่พี่น้องมันเนาะ เผื่อพี่น้องเขาอยากนำ ไม่ใครอยากนำไม่มีบ่เนี่ย
มาเด้อ อืม สุดยอด
แซ่บแท้ๆมื้อนี้นะ แบบย่ำบ่ทันมื้อมันละลายเลยนะ
แบบว่า จะกินอีกจักสามโต บ่แม่นเนาะ
มีพ่อครัวใจดีมาเฮ็ดให้กิน อันนี้มันพ่อครัวหัวปลาเฮาเนาะ ซอย ผู้เฮ็ดอันนะ ปลาแซลมอนให้กิน ทุกอย่างพ่อครัวหัวปลาคนเดียว คุกว่าซั่น กุ้งมีกิน แซ่บหลายแซ่บหลายขอบใจหลายๆเด้อ พ่อครัวเอ้ยขอบใจหลายๆ กินผักเด้อ มันจะจับ <coughs> แซ่บบ่ แซ่บแฮงบ่
โคตร โอ้ย เป็นหยังคือมาแซ่บแท้มื้อนี้
แซ่บหลาย
เห็ดจ้าเห็ดเข็ม
อันนี้มันป่า
ตัวนี้ห้วยลงกัน
ป่าดา
โชว์ละ
โอ้หมดแล้วดิหมดแล้วดิ
หมดละโอเค
ผัก
เอาเห็ดมาลงดาดนึง มาเถอะเอามาใส่
เด้อคำยิ่งใหญ่เต็มที่เต็มที่
ดาดเห็ดพี่น้องดาดเห็ด
อืม
เขาดาดกับแม่นเห็ดตัวนี้เด้อเขาซอยตอนน้อยๆแล้วเขาก็มาดาด แซ่บพี่น้อง มีเห็ดเข็มทองนำนี่ อันนี้เขาห้องเห็ดหยัง ตัวนี้นะอันนี้บ่ฮู้ซื้อเห็ด <laughs> เอามาดาดกิน อันนี้คือซีเมน เห็ดตีนแหกเนาะแม่นบ่ เห็ดหยัง ค่อยบ่กล้ากินเห็ดไปเก็บเพราะว่าบ่ฮู้จักบ่อนไปเก็บ <laughs> ได้ซื้อเห็ดตลาดกินปลอดภัยดี
ภาษาลาวบ่ฮู้เป็นหยังเขาจะเอิ้น King Oyster
ภาษาอังกฤษห้อง King Oyster ไว้
อืม
ภาษาลาวบ่ฮู้ว่าห้องหยังพี่น้องฮู้ว่าไผฮู้บอกแน่นี่ มากินนำกัน เอาตั้งไว้ให้แน่ จอนแขนเสือใส่กันแบบนี้นะ ขอแซลมอนสักตอนกันเด้อ มื้อนี้กินหลายอย่างใส่กันมีแต่แนวตัวเองอยากเท่านั้นก็เลยว่าเฮ็ดกิน มันไม่มีอยากพี่
มีบ่เคยยาก
ทางไม่มีกินแบบใด
ทุกอย่าง
กินเบิ่งดูคำน้อยคำใหญ่ไม่มีบ่อยาก
คำน้อยๆไม่มีกินนะเดี๋ยวมึงเด้อให้เบิ่ง
อืม
แล้วก็ต้องเอาชิ้นใส่คุยแจวเนาะ นี่ มีบ่อยาก
กุ้งกับบ่อยากดอกกุ้งกินแต่อันน่ะแซลมอน ของที่บ่มักปานใดนะกินประจำ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บ่ขึ้นตา คืน
ต้องใส่น้ำที่โซมื้อเช้า
หมดเลย เอาใส่หอยหมดเลย
น้ำอีก
น้ำจุจ้า
จุจ้า
แซ่บหลาย
ปลาที่สุกแล้ว
กินกินกิน ง่ายเสมอพี่น้อง เหลีย
บ่แซ่บเลยเหรอ
คันแซ่บจะคือจำได้เนาะ
อืม
มามี นี่จำให้จอมึง
อ่ะจัดจัดจัด
เบิ่ง จัดจัด
เนื้อเจียวเป็นสิเด้อโอ้ย
จำจำ
บ่ต้องจำหน่อยเด้อพี่น้องจำหลายๆเด้อ
จำหลายขึ้นดังดี
ค่อยแซ่บ
เอาไหมจะจับให้กิน
ตามไม่ได้ไป
มึงไม่มีสิกินเด้อ
โอ้ย เราต้องคุยๆจังซี่นี่
หลายจำได้เบิ่งดู
มันจังซี่เด้อจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
หาพี่น้องมึงนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งนี่น้ำจังซี่นี่จังซี่
สังเกตเด้อ
Kan
คืน สะใจ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเลยกำลังลงมือใกล้สิอิ่มแล้วหักลงมือว่าสั่นกำลังลงมือจนสิอิ่มนะ อันนี้ก็ปลาเนาะ
มันจะอันเผ็ดๆฮ้อนๆสะใจกินตอนอากาศหนาวๆ
มันนี่กิน3คนคนหนึ่งบ่โซน่าเนาะ
Sokong.
มันเอาคนงามแล้ว มื้อนี้มาแบบพิเศษ มาพร้อมกันเลยกุ้งกับมีสาเหตุที่ตั้งชื่อนะต้องว่ากุ้งมี The Sister กับย้อนที่แหละ กุ้งกับมีเป็นสองเอ้ยน้องกันเนาะ กุ้งเป็นน้องเด้อเออบ่แมน <laughs> กุ้งเป็นเอื้อยมีเป็นหยัง
เป็นน้อง
โอเคเห็นหน้าเห็นตากันมื้อนี้มาเด้อไปกินน้ำ
แซ่บ
ขออีกจักตอนก่อนเด้อขอขึ้นดังคักๆกัน มาพี่น้อง
แซ่บอีหลี
ปลาแซลมอน
แซ่บอีหลีมันเนี่ย
สุดยอด เอาบัดนี้ขอตัวกินต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราเด้อ
เพื่อกุ้งกับเมย์สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิป ใหม่ๆอีกต่อไปเนาะ ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาชมเข้ามาเบิ่ง เป็นยังไงก็ถ้ากุ้งมีเฮ็ดหยังบ่ถือก็ต้องติมาได้เด้อคอมเมนต์มา เดี๋ยวสิเปลี่ยนหรือว่าจะให้กุ้งมีเฮ็ดหยังอีกต่อไปก็ บอกมาเลยเดี๋ยวกุ้งมีจัดให้โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าบาย
บาย